ทายาทหมื่นล้านเอวาปวรวรรณเผยแฟนหนุ่มเน็ตไมเมเน็ตตัดพ้อชีวิตค่ะ น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของทายาทหมื่นล้านอย่างเอวาปวรวรรณกับแฟนหนุ่มยูทูบเบอร์เน็ตไมเมเน็ตถ้าหากใครติดตามจะรู้ดีว่าทั้งคู่นั้นรักและใส่ใจดูแลกันมาเป็นอย่างดีค่ะโดยแฟนๆมักเห็นโมเมนต์เรื่องของการ support ของทั้งสองคนออกมาอยู่เสมอหนุนนำกันในทุกเรื่องจริงๆค่ะ ล่าสุดนั้นเอวาก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักหลังจากที่เน็ตนั้นชอบพูดว่าตัวเองไม่หล่อไม่รวยเหมือนคนอื่น โดยได้ระบุว่าหล่อที่สุดหลายครั้งที่พี่เน็ตชอบบอกว่าพี่ไม่หล่อเท่าคนอื่น ไม่รวยเท่าคนอื่น พี่ไม่เก่งเท่าคนอื่น แต่สำหรับหนู พี่เน็ตคือคนที่ดีพอและพอดีสำหรับหนูที่สุด มันไม่มีใครที่ดีที่สุดแต่คนที่พอดีกับเรา อยากให้พี่เน็ตนั้นมั่นใจในตัวเอง เพราะหนูจะคอยเตือนตัวเองว่าพี่เน็ตนั้นหล่อที่สุดเลย ลงเพลงนี้เผื่อไว้วันไหนว่าพี่คิดว่าตัวเองไม่หล่อจะได้กลับมาฟังค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว